พี่น้อง ข้อยได้กินแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้พี่น้อง แซ่บแซ่บ เห็ดขมเก็บใหม่ๆ สวัสดีจ้า ทุกผู้ทุกคนจ้ะ nok เอี้ยงสวัสดี กินข้าวกับแกงเห็ดขมนำผู้ข้า ฮ้อนฮ้อน เฮ็ดเวียกหมดเช้า หญ้ารกหลาย ถอนหญ้าอ้อมเฮือนอยู่มื้อเช้า แซ่บคัก ข้าวเหนียว นี่หน่อไม้ หน่อไม้อีแม่ลาวนึ่งใส่ถุงไว้ แกงแซ่บแซ่บ นี่ล่ะหน้าฝนหน่อไม้มันสิขึ้นหลาย ผู้เฒ่าลาวก็เฮ็ดไว้ ตอนแกงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บ แกงใส่น้ำยานาง เห็ดนี่บ่ รสขมแทบบ่มีเลย ต้มน้ำขมถิ่ม อีแม่ลาวไปเก็บ อีพ่ออีแม่ลาวไปเก็บแถวนาล่ะ บ่ทันเขาเจ้า ปีนี้บ่ได้หลายซ้ำ นกขึ้นมามันเซาออกแล้ว เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปเห็ดจักคลิป เห็ดบ่มีให้เก็บ <laughs> ว่าสิขึ้นมาถ่าย <laughs> คลิปเก็บเห็ด เห็ดก็วายแล้ว เห็ดบ่ออก ได้กินย้อนแม่ พ่อกับแม่เก็บไว้ให้นี่ แหน่ ดอกงามคัก <laughs> แกงหน่อไม้ แซ่บๆ แซ่บๆ เห็ดขม กบแต่มื้อคืน หลานกินบ่หมด <laughs> ป่นกบกะยังเด้อพี่น้อง